สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม 99 คืนในป่านะครับ โอเค ตัดไม้เลยครับ ผมเก็บองุ่นไม่ได้ไม่รู้เป็นบอสอะไรนะครับ ปกติมันจะเก็บได้นะรอบนี้เก็บไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เล่นคนเดียวแล้วนะครับส่วนเพื่อนผมก็ได้ออกไปหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเอาไปย่อดีกว่านะครับ แล้วก็ได้เป็นกระสุนลูกซองมานะ เอ้ยกระสุนไรเฟิลนะครับกระสุนลูกซองอะไรวะ เย้ ตอนนี้เราได้ปืนแล้วนะครับ แล้วก็มีคนโจมตีวันนี้ด้วยนะ มาเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ครับ พูดคุยกันได้นะ มาเลย แลกๆกันไปนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปย่อยกันเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนจะเจอปืนนะครับ เสร็จผมน่าจะเป็นของเพื่อนนะ สบายแล้วครับ ได้ปืน2กระบอกเลย ได้ปืน2กระบอกเลย ตอนนี้วันที่5แล้วนะครับ แล้วฝนก็ตกด้วยนะครับ <laughs> จังหวะนี้มันดีจริงๆนะปลูกไปฮะ เอาไม้ไปย่อยนะครับ ไม้เปียกก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะตอนนี้เราก็ต้อง สร้างไอเทมนะครับ กินองุ่นนักหน่อยนะครับ ผมก็งงนะ เบอร์รี่ปกติมันเป็นสีแดงนะ แต่ทำไมอันนี้มันเป็น สีน้ำเงินนะครับ จริงๆปกติมันจะต้องเป็น เฮ้ย โอเค เจอหมาป่าพอดีนะครับ ได้อาหารกลับไปด้วยนะ โอเค เอาไปย่อยครับไม้ มันเปียกนะครับ โอเค เราสร้างเตียงเก่าเลยนะครับ วางไว้ตรงนี้แหละ กับดักกบแล้วก็ทำไว้แล้วนะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ แต่จริงๆเกม Roblox มันก็มีหลายพันเกมมากเลยนะ ที่ผมยัง ไม่เคยเล่นนะครับ ใครที่คิดว่าเกมนั้นมันสนุกก็แนะนำมานะ โอเคเราเจอหีบสมบัตินะครับ ไปเราไปจุดนั้นเลยนะครับเผื่อจะได้ของดีนะ มาเจอไม้หนึ่งอันด้วยครับเก็บ ว้าวบ้านใครเนี่ยน่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บ้านในกลางป่านะครับ แล้วก็เจอเป็นน็อตด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปย่อยนะ กระทิงตื่นขึ้นมาตื่นมาแล้วเหรอ โอเคสำรวจเลยนะครับ ในหีบสมบัติมีอะไรมั่ง ได้เป็น กระสุนปืนไรเฟิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่านหินนะครับสวยเลยเจอสองก้อนเลยนะครับ โอเคเราจะกลับกันเลยนะครับเฮ้ยเหมือนมีอะไรตามผมนะ เราไปดีกว่านะครับ โอเค แล้วเราก็จะเอา น็อตนะครับแล้วก็ แผ่นโลหะไปย่อยกันเลยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย